กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะผม วันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาทำ Minecraft อี พี ครับผม และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อี พี นี้นะครับผม ผมจะทำเกราะเพชรเจ็ดสีนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยนะครับผมว่าในตัวเกมต้องใช้อะไรบ้างนะผมในการทำเกราะเพชรเจ็ดสีนะทุกคน ก็ใส่เกราะก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงด้านล่างนะผมที่ผมสร้างเหมืองเอาไว้นะ เหมืองกระดูกนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ยครับ โอเค ลงไปข้างล่างกันก่อน เดี๋ยวทุกคนอาจจะงงว่าพี่ครับเอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ยทำไมนะ ก็ต้องดูช่วงต่อไปแล้วกันเนาะ ไม่อยากจะอธิบายเยอะครับ อืม โอเค ดาบ โอเค เนี่ยครับผมฟาร์มกระดูกไปแบบนี้นะทุกคน ฟาร์มไปเรื่อยๆโอเค ครับผม หลังจากเราฟาร์มกระดูกได้แล้วนะ แล้วผมก็สามารถแบบได้งวกด้วยนะทุกคน นี่คืองวก อันนี้มันคืองวก งวกทองนะทุกคน อันเนี้ยเป็นงวกทองนะ เนี่ย คือผมทำแล้วผมก็ได้งวกทองมาด้วยนะ โอเค งวกอันนี้ใส่เท่กว่า เราสามารถเอางวกมาเผาได้นะทุกคน โอเค ผมจะเอากระดูกคราฟมาทำเป็นปุ๋ยนะนี่ แค่นี้พอนะ แล้วก็หาต้นไม้ไผ่นะทุกคน คราวนี้ผมจะปั๊มนะครับผม ปั๊มจากต้น หาก้านไม้ไผ่ครับผม ปั๊มไปเรื่อยๆนะทุกคน เพื่อจะเอามาทำเป็นกระดาษนะ ประมาณนี้ นี่ครับผม กระดาษห้าแผ่น โอเค ได้กระดาษประมาณสิบห้าแผ่นนะ วิธีต่อไปนะผม เราจะเอาเป็นหนังสัตว์นะทุกคน นั่นก็คือหนังงัวนั่นเองนะทุกคน นี่ เราต้องการ ถ้าเกิดงัวมันไม่พอนะทุกคน ผมสามารถปั๊มงัวได้ด้วยนะ โดยการใช้อันนี้ครับ โป๊ะ โป๊ะ โอเค แล้วก็โอเค งัวมันชอบกินข้าวนะ เดี๋ยวคอยดูวิธีการปั๊มของผมนะทุกคน ถ้าไม่เก่งจริงนี่ปั๊มไม่ได้อย่างผมนะ โอเค เอาข้าวให้มันกิน แล้วก็ให้มันผสมพันธุ์กันครับ โอเค ผสมพันธุ์กันละ อันนี้คือข้าวของงัว นี่ครับ ตัวเล็กแล้วสามารถปั๊มได้ด้วยนะ โอเค สงสัยน่าจะไม่พอนะทุกคน เนี่ย ถ้าเราตีนะครับผม เราก็จะได้หนังสัตว์นะ อันนี้คือหนังสัตว์นะทุกคน ต่อไปครับ ผมจะใช้หนังสัตว์มาทำอะไรนั่นหรอ ผมจะใช้หนังสัตว์มาทำเป็นหนังสือนะทุกคน นี่ไง ทำหนังสือแบบนี้ประมาณสามอันนะทุกคน ก็คือเราต้องใช้หนังสัตว์สาม สามตัวนะ ผมมีแบบทำไว้อยู่แล้วนะ อันไหนเอ่ย กล่องไหนเอ่ย โอเค นี่ครับผม ถ้าเราได้หนังสัตว์มาประมาณสามอัน แล้วก็สามารถทำหนังสือแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือการตัดต้นไม้ครับ ผมบอกไปทีละขั้นตอนเลยนะทุกคน ผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่นะว่าทำยังไงยังไงมั่งนะ คือแบบมาดูผมแล้วก็จบภายในคลิปเดียวเลยสามารถทำเกราะเพชรเจ็ดสี ได้ภายในคลิปเดียวเลยนะทุกคน ตัดมาประมาณสี่บล็อกได้นะ บล็อกต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวเราผมตัดต้นไม้ก่อน โอเค ตัดมาได้แล้วนะครับ ก็จะมืดแล้วล่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร ใครที่เล่นเกม Minecraft นะผมดูผมตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งอ่ะ ผมรับรองว่าเอามาเล่นตามได้อยู่นะ โอเค นี่ครับผมทำให้เราได้บล็อกนี้นะ เนี่ย เนี่ยถ้าเราได้บล็อกนี้แล้วนะทุกคน ต่อไปเราจะคราฟอีกได้ครับ เราจะคราฟเหมือนแบบว่าเป็นโต๊ะชั้นนะครับผม นี่คือโต๊ะหนังสือนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาหมู่บ้านนะครับผม ใครได้โต๊ะหนังสือแบบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านนะครับผม ให้คนในหมู่บ้าน ได้เรียนรู้นะครับผม แล้วเราก็จะใช้กระดาษนะผมในการแลกเปลี่ยน มาครับผม แล้วก็เข้ามาสถานที่ที่เราคุ้นเคยนะทุกคน นี่ตรงนี้นี่เองนะ คือตามหาได้นานมาก นานพอสมควรนะทุกคน เดี๋ยวผมจะหาหมู่บ้านนะ ผมจำได้นะว่า ทางมาหมู่บ้านน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมเคยเอาหมามาเดินเล่นอยู่แถวๆนี้ และจะอยู่ด้านหน้า ใช่ไหม ต้นไม้บัง น่าจะใช่นะทุกคน ครับผม โอเคแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมก็คือเจอหมู่บ้านแล้ว เอ่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็คือหาคน ใช่ หาคน หาคนในหมู่บ้าน เอ้า คนอยู่ไหนอะ ผมจะ ลองปีนข้ามไปฝั่งนึงดิ ต้องหาคนให้เจอนะตอนเนี้ย คือถ้าไม่เจอนี่ที่เราทำมาศูนย์เปล่าเลยนะ เจอหมู่บ้านก็ต้องมีคนยิงวะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนละ นี่ไง อยู่ไหน หลังไหนเอ้ย หลังไหนเอ้ยที่คนเขานอนกัน อุ้ยอุ้ย กินก่อน โอเคน่าจะเป็นหลังนี้นะ หลังนี้ปะ หลังนี้มีคนนอนไหม ไม่มี อ๋อนี่ไงหลังนี้ไงผมจำได้ ผมจำได้ว่าหลังนี้มีคนนอน โอเคครับ ชาวชงชาวสวนไม่ต้องไปเป็นหรอก เชื่อผม เดี๋ยวเราต้องปิดประตูให้ด้วยนะ โอเค คราวนี้เขาก็จะเปิดประตูไม่ได้แล้ว <laughs> คือแบบว่าต้องบังคับให้เขาทำต้องบังคับให้เขาอ่านหนังสือนะทุกคน นี่ ขังไว้เลย แล้วเราก็ จัดนอนเตียง โอเคครับผม โอเค พอคราวนี้เขาตื่นมานะครับผมเขาก็ออกไปไหนไม่ได้นะเขาก็ต้องมาอ่านหนังสือนะ เนี่ย คือเขาออกไปไหนไม่ได้แล้วนะเขาก็ต้องอ่านหนังสือ เดี๋ยวเราคนมาเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะทุกคนว่ามันจะเจาะไปทะลุไหม โอเค เห็นปะ ตอนนี้เขายังไม่อ่านหนังสือนะ อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็อ่าน เชื่อผมสิ อ่านได้แล้ว เขาจะแปลง นั่นไงนั่นไงนี่ครับเขาแปลงแล้วทุกคนนี่เขามาแปลงคนใส่ชุดอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็เอากระดาษไปแลกกับเขาครับเนี่ย เฮ้ย กระดาษแรกครับ กระดาษแรก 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 เอามาครับผม เราดูมาดูนะว่าเขาต้องการอะไรอีก โอเคนะผม เราเขาต้องการตังกับหนังงัวนะครับผม โอเค เราได้หนังงัวละ คือเราได้หนังสือนะผม แล้วก็ตัง มาครับผม แล้วก็เขาต้องการอะไร นี่ครับผม เขาต้องการหนังสือแล้วก็ตัง แล้วเราก็จะได้สมุด M Sharp นะทุกคน นี่ครับ ก็นี่ครับผม เราก็จะได้สมุด M Sharp มานะ นี่ นี่แหละครับผม ก็ที่เอาไว้แบบว่าสร้างเป็นเกราะพิเศษนะผม นั่นก็คือเกราะเพชรเจ็ดสีนะทุกคน เนี่ยใช้อันนี้นะครับผม ทำเป็นเกราะเพชรเจ็ดสีได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแลกก่อนนะผม แลกให้มันครบกันก่อนเนาะ โอเคทุกคนนะผม ผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็พร้อมด้วย เอ่อ พวกสมุด M Sharp นะทุกคน นี่ที่ผมได้มานะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตีพวกสมุด M Sharp ตีพวกตอนกลางคืนเลยก็ได้จะได้จบคลิปไวๆอันนี้สามารถตีบวกกับดาบได้ไหม โอเค ตีบวกกับดาบได้นะ แล้วก็ต้องถอดเกราะออกมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาตีบวกกับเกราะนะ นี่ครับ จะได้เกราะที่แสนแข็งแกร่งมากนะทุกคน ต่อไปเป็นรองเท้า อันนี้มาตีบวก โอเค นี่ครับผม เราจะได้เกราะเพชรเจ็ดสีแล้วนะ นี่แล้วก็ดาบก็ผมต้องการแค่นี้พอนะทุกคน ไม่ต้องอะไรอลังการงานสร้างมากมายนะ แล้วผมลืมใส่หมวกด้วย นี่ไง เนี่ยครับทุกคน โอเค ก็เพชรเจ็ดสีก็จะมีประมาณนี้นะ ดูมันเรืองแสงดิ ดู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  เห็นปะ ผมแทบไม่เป็นอะไรเลยนะ โอเคนะครับทุกคน อี พี นี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม อี พี ต่อไปครับผม ผมจะไปบุกถ้ำนรกนะครับผม และผมจะไปหาดวงตาพิเศษเพื่อจะไป หามังกรและก็จบคลิปครับผม